ปู่ไพวงษ์จัดให้อวดรูปพร้อมหน้าแอฟสงกรานต์น้องปีใหม่สวยมาก กลายเป็นภาพที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆและค่ะ เมื่อล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์นั้นได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองน้องปีใหม่ รวมไปถึงภาพของสงกรานต์และแอฟน้องปีใหม่อยู่ร่วมเฟรมกัน พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า แอฟชวนปู่กับป๊าไปดูปีใหม่แสดง musical เด็กๆแสดงน่ารักทุกคน ท่ามกลางคอมเมนต์ที่บอกว่าดีใจที่ได้เห็นภาพพี่แอฟกับเฮียสงถ่ายรูปด้วยกัน และกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน น่ารักมากๆ ต่างทำหน้าที่ของกันและกัน ชื่นชมครับ น้องปีใหม่ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ชื่นใจได้เห็นภาพครอบครัวป๊าป๊ากับมีน้องปีใหม่ หนูปีใหม่ น่ารัก สวยที่สุดเลย สวยได้แม่แอฟจริงๆสวยวันสวยคืน เก่งจริงๆ หลานคุณปู่ อบอุ่น น่ารักมากๆค่ะ เป็นต้น ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆเลยค่ะ น้องปีใหม่แถมเก่งมากความสามารถอีกด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ